ทันปิดประตูอยู่ คันปิดไว้ก็ลมบ่ผ่านก็ร้อน ได้สองแสนก็สุดยอดเลยน้องยังบ่ทันได้ถึงปานนั้นจักแสนเลย ได้แต่แสนสาหัส <laughs> ได้แต่แสนสาหัส ได้คลิปล้านหมื่นก็สุดยอดดีใจมื้อนั้นได้หมื่นหนึ่งก็ดีใจว่าซั่น ลงเหรียญไปได้หมื่นหนึ่งดีใจว่าซั่น คันได้อั่นซุคลิปซุคลิปก็ไคแหน่ คลิปละสามหมื่นสี่หมื่นน่าสิเขียนเราไคอยู่เราปังนะ โอ้เราแตกล้านเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้อน่าสิเขียน บ่แม่นของธรรมดาแล้วแตกล้านได้หลายล้านแล้ว โอ้ยยุงยุง อืมยุงยุงกัด ยุงหลาย น้อยคนเด้สิแตกล้าน อันรุ่นเฮ็ดรุ่นเดียวกันนี่ น้อยคนเด้แต่ว่าเห็นคุณพนาแตกล้านเนาะคุณพนาบอก คลิปเลาแตกล้านเนาะ แล้วก็มีไผอีกเนาะแตกล้านอีกเออครูน้อยครูน้อยอีกผู้หนึ่งอันนั้นก็ได้สามล้านอันนั้นได้สามล้านวิว สามล้านตอนนั้นไปเบิ่งสามล้านเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เป็นสิบล้านแล้วติเดี๋ยวนี้ อันนั้นคลิปนั้น มันได้สิบล้านติปานนี้บ่ได้เบิ่งโดนแล้ว เบิ่งแต่โดนโดนพู้นคุมื้อบ่ค่อยได้เบิ่งเลา เลาได้แตกล้านหลายคลิปอยู่แหล้วปานนี้ บ่ได้เบิ่งโดน เขาเจ้าเฮ็ดคลิปจั่งใดจั่งค่อยปังกะด้อกะเดี้ย คนขานอกพู้นมาเบิ่งบ่แม่นคนขาในคนขานอกมาเบิ่งคลิปจั่งค่อยไปลื่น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 เลย คันว่าตั้งแต่คนเบิ่งนี่คลิปเราสิหมุนไวไวดอกติ้ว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 เลยคนเบิ่ง คลิปเราสิหมุนไวไว ว่าสิไปถ่ายหม้องใดจั่งค่อยสิปังจั่งว่า ได้จักอั่น คลิปสองคลิปแตกล้านนำเขาก็สิไคแหน่เนาะ สิหายใจโล่งแหน่สิได้มาคุย <laughs> คุยได้คือหน้าติดเคียนแหน่ <laughs> คุยได้คือหน้าติดเคียน <laughs> สุดยอดเลย <laughs> หน้าติดเคียนเราคุยได้แล้วเด้ <laughs> เราแตกล้านแล้ว สวัสดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร หน้าติดเคียนเราปังแล้วเราแตกล้านแล้วเด้อลุงมิตรเอ้ย เราปังแล้วเด้อเราแตกล้านแล้ว <laughs> เราใช้โยได้ออกแล้วเด้อเราถือธงแล้วเด้อ นำทางแล้วเด้อ เราแตกล้านแล้ว เฮ็ดไฮไลต์ก่อนพี่น้อง โอ้ย ร้อนเนาะมื้อนี้เหี่ยย้อยปักๆอยู่ผมก็เปียกพอผม ขนาดหัวแต่อาบน้ำมาแล้วก็มารีดผ้ารีดผ้าแล้วเหี่ยย้อยยักๆอีกแล้วนี่เหี่ยน้อยยังๆ ยุงหลาย แตกล้านแล้วนี่ มันดีแรงค่ะ คันได้แตกล้านคลิปยาวก็โอ้ย ได้เงินบ่แม่นน้อยดอกพี่น้องเอ้ย ได้เงินบ่แม่นน้อยดอกคันแตกล้านคลิปยาว คลิปยาวแตกล้าน โอ้ย ยุงหลายคัก อันนี้ล่ะบ่ได้เลยบ่ได้แตกล้านนำเขาเลย คลิปมาก็สิพอหมื่นคลิปแล้วได้แปดพันกว่าคลิปแล้ว ได้คลิปได้แปดพันกว่าแล้วยังบ่ทันได้มี อือ อั่น ปังปังจักคลิปเลย คันได้คลิปละเป็นแสนเป็นล้านคือเขาเจ้าไคแหน่ พอสิได้โกยคำ <laughs> พอได้โกยคำ <laughs> โอ้ ยุงกัด <laughs> โอ้ย จักแม่นยุงหลายแรงแท้น้อ ค่ำมาแลงมายุงหลายหลายพี่น้อง ค่ำมาแลงมายุงเยอะยุงเยอะ วันที่สิบเก้าก็สิไป อั่น พู้นล่ะไปไร่ไปท่าหลวงพู้นล่ะพี่น้อง เขามี อั่น เขาบอกมา อั่น ให้ไปเฮ็ดใบที่ สิได้ไปเฮ็ดใบที่